สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ขอข้อมูลเกี่ยวกับการลดอุบัติเหตุครับเพื่อไปทำโครงงานโปรเจกต์ของเรานะครับในวิชา Transportation Engineering นะครับ วันนี้นะครับเราได้รับความร่วมมือจากดาบตำรวจมงคลทัพโตนะครับเจ้าหน้าที่ธุรการงานจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์ท่านตอนนี้นะครับไปเลยครับ
สถิติที่เจ็บเกิดอุบัติเหตุมานี่สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคืออะไรอะคะ
อ่าเรื่องเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในส่วนใหญ่ก็คือ ขับรถเร็ว
อ๋อใช้ความเร็วเกิน
ใช้ความเร็วเกินสูงแล้วก็สองการตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด ของคู่กรณีหรือรถคันอื่นก็แล้วแต่เราก็ไม่นั่นนะ
อืม
คือขับไปด้วยความเร็วแล้ว ตัดหน้าเลี้ยวกระชั้นชิดแล้วแทนที่หักหลบก็ชน อะไรอย่างนี้ อันดับรองลงไปก็คือเมา ถ้าจะเป็นถ้าเส้นทางหลักก็คือบางทีก็ง่วง แต่ถ้าถามว่าวิศวกรรมจราจรมันผิดมากไหมอย่าง อย่างแยกหนองอ้อเราก็เห็นแล้วว่าสัญญาณไฟทุกด้านก็ดีหมดทุกทุกอย่างแต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคือบางทีโชเฟอร์หลับในวิ่งมาชนกันเองอะไรอย่างนี้ แล้วบางคันก็ขับฝ่าไฟแดงคือการฝ่าฝืนกฎหมายความเร็ว หรือไม่ทันอะไร แค่นั้น อุบัติเหตุเนี่ย มันเป็นเหตุที่สร้างความสูญเสีย มากกว่าคดีอาชญากรรม เพราะคดีอาชญากรรมเนี่ย การสูญเสีย การฆ่ากันการ ทำร้ายร่างกายอะไรกันเนี่ยความสูญเสียมันเป็นลักษณะเฉพาะบุคคล แล้วก็ทรัพย์สินต่างๆไม่กระทบเรามากใช่ไหมฮะส่วนใหญ่มันเป็นการแค้นกันส่วนตัวทำอะไรกันแต่อุบัติเหตุโดยรวมเนี่ยสมมติจะเกิดอุบัติเหตุ ใหญ่ๆพวกครั้งเนี่ย มีคนตาย คนตายก็ ก็ไม่เท่าไหร่ถ้าคนเจ็บพอคนเจ็บขึ้นมาพิการขึ้นมา ออกไปทำงานไม่ได้นี่สูญเสียบุคลากรสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ไปละ หนึ่งก็ต้องมีคนดูแลอีกนี่ก็เสียไปอีกส่วนหนึ่ง นะฮะเพราะว่าพอถ้าประเมินมาแล้วปุ๊บเนี่ยความสูญเสียจากอุบัติเหตุจราจรเนี่ย มันจะจะเป็น ความสูญเสียที่มากกว่าคดีอาชญากรรม ไปเร็วก็อันตราย
ค่ะท่านท่านคิดว่ามีการป้องกันตัวเองยังไงคะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบให้ save ตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดอะค่ะมีวิธีการยังไงบ้าง
หนึ่งคนที่จะขับรถจะรู้กฎจราจร รู้วินัยการขับขี่มีมารยาทในการขับขี่ มันไม่มีอุบัติเหตุแน่ เพราะว่าถ้าเราขับไปในทางเนี่ย เราไม่ใช้ความเร็วมากใช่ไหมฮะเราก็จะดูรู้เลยว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยเอาเป็นทางร่วมทางแยกนะรถข้างหน้าที่เราไปเขาเปิดไฟเลี้ยวไหมอ่าพอเปิดปุ๊บเราก็รู้ละจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเราจะแซงด้านไหนระยะรถ ต้องมีความรู้เรื่องรถเราด้วยว่า สมรรถภาพสมรรถนะของเขาขนาดไหนเราจะแซงพ้นไหมอะไรไหมความเร็วขนาดนี้รถข้างหน้าต้อง ต้องใช้วิจารณญาณในการขับขี่นะมันก็เหมือนแบบการคิดคำนวณไปด้วยเหมือนกัน ต้องมีสติ ไม่ประมาทครับ
ค่ะเอ่อสุดท้ายนี้ขอให้ท่านฝากข้อคิดถึงผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยค่ะ
ก็ ถ้าพูดจริงๆก็คือถ้าขับรถ เคารพกฎนะแล้วมีวินัยนะ ปฏิบัติตามกฎจราจรตามที่ ตาม ตามเครื่องหมายปฏิบัติตามให้ได้นะคือไม่แซงที่คับขันขับรถไม่ย้อนศร จอดรอให้รถ ข้างหน้าไปให้ให้เรียบร้อยก่อนอะไรก่อนนี่นะครับถ้าคนเราปฏิบัติได้ตามนี้นะฮะอุบัติภัยก็จะลดลงและจะไม่เกิดมากเลยไม่เกิดความสูญเสีย ปฏิบัติตามกฎมันก็ป้องกันเซฟได้เยอะ
ค่ะ